สวัสดีครับผมนะครับก็เป็นช่องของศักรินนะครับศักรินคุณละนะครับผม นะครับเป็นช่องที่เป็นการให้กำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่ นะครับท้อแท้หรือว่าหมดหวังในชีวิตนะครับผมทุกๆชีวิตนะฮะก็ยังบอกไว้เลยว่า นะครับมันต้องเดินต่อไปมันต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองด้วย ด้วยตัวเราเองเท่านั้น นะครับผมก็อยากให้ เพื่อนๆทุกๆคนครับผมถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนนะครับใช้ สูตรของการที่หายใจยาวๆเก้าครั้งนะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่เรานะครับผมจะได้ดึงสติกลับคืนมาให้อยู่กับตัวเอง นะครับความท้อเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยนะครับผมมองนะครับ มันมองไปถึงอนาคตที่เราต้องการนะครับผมอย่ามองในสิ่งที่เราหมดกำลังใจ อย่ามองในสิ่งที่เราท้อแท้นะครับผม หรือนะครับให้ตัวเองนะครับไปอยู่บรรยากาศที่ นะครับผ่อนคลายอย่างเช่นธรรมชาติทะเลหรือ นะครับวัดวาอารามอะไรต่างๆหรือทำอะไรก็ได้สถานที่ที่ทำน้ำตกอะไรเงี้ย โดยธรรมชาติทำให้คุณดึงพลังงานจากธรรมชาติขึ้นมาได้ นะครับช่วยทำให้คุณนั้นมีพลังที่จะต่อสู้ในชีวิตได้นะครับผม มันไม่มีอะไรมากครับสิ่งที่มันมีนะครับก็คือว่าพลังของความคิดของเราเองนะครับ ถ้าท่านเข้าใจนะครับพลังของความคิดแล้วเนี่ยนะครับผมนะครับผมนะอยากให้ท่านใช้พลังของความคิดเนี่ยครับส่งเสริมตัวเราหรือตัวคุณท่านๆให้ประสบความสุขความสำเร็จนะครับผมเน้นนะครับพลังความคิดมีอยู่จริงนะครับสามารถทำให้คุณประสบความสุขและความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากพลังของความคิดทั้งนั้นเลย นะครับผมก็ ใครที่ท้อแท้อยู่ก็ นะครับก็มีพลัง มีพลังตื่นรู้ที่ที่จะทำให้เรานั้นนะครับผม ด้วยพลังความคิดทำให้เราก้าวสู้ต่อไปครับผมมองเป็นบทเรียนมองเป็นประสบการณ์ของชีวิตว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะ พบเจอหลากหลายได้แต่ว่าเราต้องมีสตินะมีสติคิด ใช้ปัญญาความคิดเอาชนะเหตุการณ์นั้นได้ด้วยความคิดของเราเอง นะครับผมอยากให้ทุกคนนั้นมีนะฝึกกำลังสตินะครับฝึกกำลังสติสวดมนต์นั่งภาวนา นะครับสวดมนต์นั่งภาวนาเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่ตัวคุณจะได้มีความสุขนะครับ เพื่อตัวคุณเองจะได้มีความสุขได้ความสำเร็จไปด้วย นะครับผมแล้วก็ได้บุญได้บุญวาสนาไปด้วยแล้วก็ทุกวันเนี่ย นะครับคนทุกคนเนี่ยใจร้อนกันมากใช้แต่อารมณ์เป็นหลักไม่ใช้สติปัญญา นะครับผมก็อยากให้ทุกคนย้อนกลับมาดูตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้พบความสุขและความสำเร็จ นะครับผมก็ก็ขอฝาก นะครับไว้เพียงเท่านี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงสำเร็จ ในในสิ่งที่คุณต้องการนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ